หลายๆคนพูดว่า Nissan Kicks นะครับเป็นรถที่ดีนะ แต่หลายๆคนก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานการขับขี่หลายๆอย่างเนี่ยนะครับซึ่ง Nissan เองเนี่ยก็เก็บคอมเมนต์ของพวกเราทุกคนไป แล้วก็เปิดตัวปรับปรุงรุ่นใหม่นะครับใน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง Nissan Kicks รุ่นนี้นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลายจุดมากๆและน่าสนใจมากเลย มันจะทำให้คุณรักรถคันนี้มากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าไม่เชื่อตามมาดูเลยครับ การเปลี่ยนแปลงภายนอกนะครับของ Nissan Kicks นะครับในรุ่นที่คุณเห็นอยู่ข้างๆผมเนี่ยจะมาพร้อมชุดแต่ง AUTECH จากประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก มีการปรับปรุงนะครับหลายจุดมากเลยหลายคนอาจจะบอกว่าในชุดแต่ง AUTECH เนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยดูมีความดุดันมากขึ้นอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าในรุ่นมาตรฐานนะครับอย่าง วี แอล หรือ V เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็น detail หลายๆจุดเหมือนกัน ผมพาไปดูนะอ่ะจุดแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับก็คือชุดไฟหน้านะมีการออกแบบใหม่เป็นชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ส่องสว่างอย่างชัดเจนมากขึ้น ถ้าคุณซื้อ AUTECH ที่มีชุดแต่งเพิ่มขึ้นอีก สิบ จุดรอบคันรถเนี่ยคุณก็จะได้พวกแบบการ์ดกันชนเอยการ์ดชุดเซนเซอร์อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นชุดแต่งสีเงินเงินเทาๆเนี่ยรอบคันรวมถึงกระจกมองข้าง rack หลังคาแล้วก็อื่นๆต่างๆมากมายซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับรวมถึงเจ้าโลโก้ AUTECH ที่กระจังหน้าด้วยนะครับจุดอื่นๆดีไซน์อื่นๆภายนอกทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวโลโก้ที่เป็นเซ็นเซอร์หรือตัวกระจกที่อยู่ที่กระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยก็ยังให้ติดตั้งมาอยู่อย่างครบครันนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือการเลือกใช้ยางนะครับซึ่งยางตัวใหม่เนี่ยจะเป็นยาง Continental Eco Contact หก นะครับซึ่งนิสสันคุยว่าไม่ใช่ยางที่ผลิตในมาเลเซียนะแต่เป็นยางที่ผลิตในยุโรปและสั่งเข้ามาเพื่อใช้งานกับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับล้อลอยเนี่ยนะครับจะเป็นล้อลอยสีใหม่ลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งใช้กับ Kicks ตัวนี้เป็นครั้งแรกด้านข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะมีส่วนของกล้องนะครับติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มี rack หลังคายาวเหยียดมาให้เลยนะครับแบชด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบชของ e-POWER นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาดล่างกาดใต้ประตูเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วอย่างครบครัน ด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายมีที่น่าสนใจโดดเด่นบ้างนะครับแน่นอนครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่ติดตั้งอยู่ภายในกระจกนะเสาอากาศแบบครีบฉลามตัวไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายก้อนหลักเนี่ยเป็นไฟท้ายดีไซน์แบบเดิมนะครับแต่มีการเพิ่มแถบนะครับซึ่งเป็นแถบที่ทำให้ตัวรถเนี่ย ดูเหมือนไฟท้ายต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ก็เป็นแถบสีแดงใสๆเฉยๆ ไม่ได้มีการติดตั้งไฟด้านในแต่อย่างใด ซึ่งนิสสันบอกว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะตลาดไหนเนี่ยก็จะเป็นรูปลักษณ์ของไฟแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แบตหลังเนี่ยก็จะเป็น Kicks AUTECH พร้อม e-POWER เหมือนเดิม แล้วก็การ์ดล่างติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ห้องโดยสารภายในเนี่ยก็ยังกว้างขวางน่าใช้งานเหมือนเดิมนะ มีขนาดที่ใหญ่โตเหมือนเดิมใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยสองใบได้สบายๆเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโดยรวมความแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่านิสสันเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับปรุงในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกมากมายนะ นอกเหนือจากการใส่ชุดแต่ง AUTECH นะครับ เป็นทางเลือกออปชันให้กับรถรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของรุ่น วี วี แอล เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ detail จุกจิกจุกจิกสิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจสุดก็คือยางนี่แหละนะครับ ที่เปลี่ยนไปใช้ Continental นะ มันส่งผลดีมากเลยต่อการขับขี่ แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพูดใน section ถัดไป พาไปดูภายในกันก่อนว่าเป็นยังไงมั่ง อันนี้ก็น่าสนใจครับตามมาเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าคุณซื้อ Kicks รุ่นปัจจุบันนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ทันทีก็คือ Android Auto นะครับ ในที่สุด Nissan ก็ยอมติดตั้ง Android Auto นะครับ ใน Nissan Kicks สักทีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น AUTECH เนี่ย คุณจะได้เบาะสีน้ำเงินที่เดินด้ายฟ้านะครับ น้ำเงินตัดเทาที่เดินด้ายฟ้านะ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยก็จะเป็นเดินด้ายขาวนะครับ Nissan เนี่ยเพิ่มจุดสัมผัสที่เป็นจุดนุ่มๆเนี่ยมาให้อีกอีก สามสี่ จุดในรถนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแตะตัวรถเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวตรงกลางคอนโซลนะตรงช่องขาตรงปุ่มด้านหน้านะครับรวมถึงตรงที่เท้าแขนนะก็จะมีลักษณะของความนุ่มเนี่ยที่เพิ่มเติมมากขึ้นมามาประกอบกับการออกแบบห้องโดยสารภายใน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะนะมีใน detail พวกแบบ ambient light หรือว่าตัวตำแหน่งของการจัดวางอุปกรณ์เนี่ยที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมองครึ่งบนของคอนโซลหน้าเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันก็คือตัวเดิมนะครับหน้าจอแสดงผลแบบเดิมที่เป็นลูกครึ่งดิจิตอลกับอนาล็อกเหมือนเดิม ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย D shape ถ้าคุณซื้อ AUTECH เนี่ยคุณก็จะได้ครึ่งล่างเนี่ยที่เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินพร้อมเดินด้ายฟ้านะครับอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจาก AUTECH เลยจุดเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยก็คือการออกแบบตรงคอนโซลกลางใหม่นะครับทำให้มันมีขนาดความเพรียวมากขึ้น แล้วมันก็จะมีความเรียบของตัวคอนโซลเนี่ยซึ่งมันเกะกะการใช้งานเนี่ยนะครับน้อยลงนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปและทำให้มันดีขึ้นเลยก็คือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะครับหัวเกียร์จากคันเกียร์โยกแบบเดิมที่เป็นเกียร์โยกขึ้นมาเป็นแท่นสั้นๆเนี่ยนะครับเป็น shifter เป็น e-shifter ตัวใหม่นะครับซึ่งนอกจากจะจับถนัดแล้วมันยังใช้งานง่าย แต่ว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันของมันเพราะว่าอาจจะงงๆมันก็เป็นเหมือนเกียร์อัตโนมัติทั่วๆไปนี่แหละนะครับก็คือกดปุ่มด้านข้างแล้วก็เลื่อนขึ้นลงจะเบรกก็กดปุ่ม P นะครับเป็นการเอาไอตัวเกียร์ shifter แบบเดิมซึ่ง ปุ่ม P แยกไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับรวมมาอยู่ในก้อนเดียวกันทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นการออกแบบการเลือกใช้วัสดุเนี่ยทำให้ตัวตัวตรงนี้นะครับดูมีความพรีเมียมมากขึ้นด้วยวัสดุพื้นผิวดำมันนะครับปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ปุ่ม อี วี ปุ่ม Start Stop เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับจุดที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือมีการย้ายตำแหน่งนะครับเอาในส่วนของการควบคุมรถทั้งหมดนะครับ Electronic Parking Brake Auto Hold นะครับรวมถึงช่องชาร์จต่างๆเนี่ยไปซ่อนไว้ด้านในนะครับเนื่องจากตัวรถคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงให้ระบบอย่างระบบ Auto Hold เนี่ยถ้าคุณเปิดไว้แล้วคุณดับเครื่องเนี่ยคุณไม่ต้องกดใหม่ละมันจะมันจะเป็น Auto Hold ที่ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเอาปุ่มเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆมือเพื่อจะต้องกดมันตลอดเวลาอันนี้ทีมออกแบบของนิสสันเขาคิดมาแล้วนะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวช่องวางแก้วเนี่ยนะครับเป็นจุดขายจุดหนึ่งของนิสสันเลยก็คือมันเป็นช่องวางแก้วที่สามารถปรับขนาดได้ก็คือสามารถวางได้ตั้งแต่แก้วไซส์เล็กนะครับแก้วกาแฟร้อนไซส์เล็กไปจนถึงแก้วเยติขนาดใหญ่มีขนาดความลึกขนาดของช่องที่สามารถปรับได้ตามความต้องการและความเหมาะสมเลยอันนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับเรียกว่ามีการคำนึงถึงพฤติกรรมการใช้งานของคนไทยมากขึ้นนะครับนิสสันเนี่ยโชว์เลยว่าตั้งแต่แก้วกาแฟไซส์เล็กไปจนถึงแก้วเก็บความเย็นขนาดใหญ่เนี่ยคุณสามารถใช้งานรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายในขณะที่ช่องเก็บของเนี่ยถูกเอาไปซ่อนไว้ตรงด้านบนพร้อมแผ่นกันลื่นนะครับอันนี้เนี่ยสามารถวางมือถือได้สบายๆเลยนะในกรณีที่คุณแบบขับรถมาแล้วไม่รู้จะวางตรงไหนก็ไปวางตรงนั้นได้มันเป็นการแบ่งโซนพื้นที่เก็บสัมภาระที่ดีนะครับจุดที่เป็นจุดขายอย่างหนึ่งก็คือเจ้ากระจกมองหลังแบบดิจิตอลนะครับซึ่งช่วยได้ในกรณีคุณขนสัมภาระขนาดใหญ่แล้วคุณแบบอยากจะมองข้างหลังมันก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังซึ่งฉายภาพที่กระจกด้วยแล้วก็เป็นกระจกแบบไม่มีขอบแล้วนะครับเพิ่มความพรีเมียมให้รถเข้าไปอีกนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้แบบสี่ทิศทางนะครับดึงเข้าออกแล้วก็ดึงขึ้นลงได้แต่เบาะเนี่ยยังเป็นเบาะแบบปรับมืออยู่นะก็ยังยืนยันว่าไม่ให้เบาะไฟฟ้าอยู่นะครับยังเป็นเบาะปรับมือในทุกส่วนเหมือนเดิมก็เรียกว่ายังต้อง control ในเรื่องของต้นทุนอยู่แหละนะครับถ้าให้มาทุกอย่างราคาก็อาจจะดีดไปมากกว่านี้นะครับอ่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของภายในซึ่งขอบอกเลยว่ามันทำให้ตัวภายในเนี่ยน่าใช้งานมากขึ้นมีความสนุกสนานในการใช้งานมันมากขึ้นจริงๆผมว่าแค่ให้ Android Auto มาผมก็ happy แล้วนะครับมาบวกกับอุปกรณ์อื่นๆต่างๆนานามากมายก็เลยทำให้รถคันนี้น่าใช้งานมากขึ้นไปอีกจุดขายจุดที่นิสสันคุยว่ามันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยชอบมันมากขึ้นแน่ๆนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเครื่องยนต์แบตเตอรี่ระบบอื่นๆมากมายซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยใช้งานได้อย่าง smooth มากขึ้นเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันครับจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนไปจริงๆนะครับสำหรับนิสสันนะครับก็คือการปรับปรุงในเรื่องของระบบส่งกำลังเครื่องยนต์และอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งทำให้รถคันนี้ สามารถใช้งานได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการตอบโจทย์นะหลาย ๆ สิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบ คนที่ใช้ Nissan Kicks หรือเคยทดลอง Nissan Kicks เนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานบ่อยเกินไปนะครับทั้งๆที่จริงๆ Nissan พยายามจะคุยว่ามันเป็นรถไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์ในการปั่นไฟแหละแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำงานเยอะเหลือเกินเนื่องจากตัวแบตเตอรี่เดิมที่ติดตั้งในรถรุ่นเดิมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กนะครับทีนี้ Nissan ก็เลยคิดใหม่ครับทำการปรับเปลี่ยนใหม่ใส่แบตใหญ่ขึ้น แบตเนี่ยกลายเป็นแบตเตอรี่ขนาด สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับทำให้สามารถรองรับการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าเนี่ยได้งานมากขึ้น เมื่อรองรับได้นานมากขึ้น ตัวเครื่องยนต์ก็ทำงานน้อยลง พอเครื่องยนต์ทำงานน้อยลงเนี่ยมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของความนุ่มเงียบความ smooth ในการขับขี่และอื่นๆอีกมากมายแรงสั่นสะเทือนเสียงการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่นิสสันทำมา ทีนี้ปัญหาก็คือพอคุณใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่เข้าไปเนี่ยโดยปกติโดยหลักการทั่วๆไปเนี่ยน้ำหนักของรถจะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับนิสสันก็เลยทำการเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ให้มีขนาดที่เล็กลงนะครับเพื่อ balance น้ำหนักของตัวรถในภาพรวมเนี่ยให้มัน smooth มากขึ้นโดยที่ไม่เสียสมรรถนะของการขับขี่ไปแต่อย่างใด ผลที่ได้นะครับก็คือทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับแรงม้าของรถเนี่ยในรุ่นเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับถูกเพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ในขณะที่แรงบิดเนี่ยถูกปรับจาก สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรไปเป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อันนี้เนี่ยถือว่า น่าสนใจมากเลยนะครับ เมื่อกี้เราลองขับมาดูแล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยมีการออกตัวที่ smooth มากขึ้น มีความไหลลื่นของการขับขี่ที่ดีขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการจูนแล้วกันนะครับ ระหว่างเกียร์กับเครื่องที่ลงตัวมากขึ้นนะครับ ยางที่เปลี่ยนไปใช้คอนติเนี่ยนะครับ บอกเลยว่า นุ่มเนียบนะครับ แล้วก็มีความ grip ของการขับขี่เนี่ยที่ดีมากขึ้น ผมเข้า slalom เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ความเร็วประมาณ หกสิบ เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายรวมถึงการใช้งานแบบ lane change ความเร็วประมาณ สี่สิบห้าสิบ ในเมืองเนี่ยนะครับ เรียกว่าไปได้อย่างดีไม่มีสะดุด แล้วก็ด้วยความที่มันยางยังค่อนข้างใหม่นะรถเพิ่งค่อนข้างใหม่เนี่ยมันก็เลยมีความเงียบมีความนุ่มเนี่ยที่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับตัวที่เปลี่ยนไปอีกอย่างนะครับก็คือตัว One Pedal ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันหน่วงมันมีความหน่วงมีความช้าในรุ่นเดิมเนี่ยนะครับตัวใหม่เนี่ยนะครับนิสสันเรียกมาว่าเป็นระบบ e-pedal step นะครับ e-pedal step จะต่างกันยังไงบ้างนะครับ จุดที่หายไปก่อนแล้วกันนะครับ รถคันนี้จะไม่สามารถจอดจนถึงความเร็วศูนย์ได้แบบ e-pedal แบบเดิมละนะครับ แต่ลักษณะของการจูนการลดความเร็วนะครับ ยังใช้คันเร่งเดิมเนี่ยนะครับในการเพิ่มและลดความเร็วได้ไปจนถึงความเร็วเนี่ยเหลือได้ต่ำสุดเนี่ยที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิ่งที่ดีคือความหน่วงแบบเดิมๆที่เราไม่ชอบนะครับไอ้เรื่องของแรงดึงแบบกระโตกกระตากเนี่ยมันหายไปเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าคุณสามารถใช้คันเร่งคันเดียวเนี่ยควบคุมรถที่ความเร็วสูงต่ำเนี่ยได้อย่าง smooth มากขึ้น มีการตอบสนองต่อการขับขี่เนี่ยที่ดีมากขึ้น เมื่อรวมๆความกับเรื่องของความแรงของรถที่เพิ่มขึ้น การส่งกำลังที่ดีขึ้น ตัวยางที่ปรับมาดีขึ้น และระบบต่างๆ ที่ปรับมาสวยงามเนี่ย เรียกว่าเป็นการปิดจุดอ่อนเดิมๆของ Nissan Kicks เดิมเนี่ยไปเกือบหมดแล้วนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นนะครับขณะที่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นอีกด้านที่นิสสันเนี่ยให้ความใส่ใจเนอะนิสสันสามร้อยหกสิบ Shield เนี่ยนะครับมีการเพิ่มระบบนะครับในรถคันนี้จากเดิมที่จริงๆแล้วเป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยเนี่ยเต็มคันอยู่แล้วมากมายไปหมดนะครับในรุ่นล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มในส่วนของ Lane Departure Warning นะหรือระบบเตือนนะครับเมื่อรถออกนอกเลนแบบไม่ตั้งใจนะที่จะทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับรวมถึงระบบ High Beam Assist นะครับหรือระบบเปิดไฟสูงปิดไฟสูงแบบอัตโนมัตินะครับเพิ่มมาให้นอกเหนือไปจากเนี้ยตัวรถเนี่ยก็มาพร้อมระบบความปลอดภัยรอบคันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกนะ Blind Spot Warning ระบบเตือนไม่มีวัตถุถอยหลังนะครับ Rear Cross Traffic Alert ที่เรารู้จักกันดี รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งให้มาอย่างครบครันและตั้งแต่แรกเหนือกว่าคู่แข่งอยู่แล้วนะครับการเพิ่ม Lane Departure Warning กับ High Beam Assist เนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความปลอดภัยที่มากขึ้น มีระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากขึ้นนะครับซึ่งทำให้ผมมองว่ารถคันนี้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับรวมกับทุกระบบเข้ามาแล้วและที่สำคัญเนี่ยได้ยินมาว่าราคาของรถคันนี้จะถูกลงกว่าเดิมนะครับอันนี้เนี่ยรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะแล้วค่อยมาคุยกันว่าราคารถที่ลดลงเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถแข่งขันได้มากขึ้นมีความน่าใช้งานมากขึ้นหรือเปล่า เดิมทีเนี่ยนะครับกลุ่มลูกค้าของ Nissan Kicks เนี่ยมีอยู่สองกลุ่มนะครับคือกลุ่มที่ขับแล้วชอบเลยกับกลุ่มที่ขับแล้วไม่ชอบเลยนะครับด้วยความที่ตัวรถเองเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ตัวเทคโนโลยี e-POWER ที่หลายๆคนพูดว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันดีมากเลยนะมันได้รับรางวัลอย่างมากมายในประเทศญี่ปุ่นนิสสันเนี่ยเอาตัวรถคันนี้ไปต่อยอดทำตัวรถหลายคันมากเช่นตัว Note Aura ที่ขายดีๆหรืออ่าพวกรถตู้ก็มีเทคโนโลยี e-POWER ตัวนี้อยู่นะครับรวมถึงหลายๆอย่างเนี่ยก็ถูกต่อยอดไปทำรถไฟฟ้าอย่างอาริยาเนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีบางตัวของเจ้า e-POWER เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดนะครับรวมถึงตัว Kicks ครั้งเนี่ยก็มีการเอาเทคโนโลยีบางตัวกลับมาเช่นตัวเกียร์ shifter ตัวใหม่เนี่ยก็ใช้งานทั้งใน Note Aura แล้วก็ใช้ในอาริยานะเรียกว่าเป็นการดึงเทคโนโลยีดึงอุปกรณ์บางตัวของอนาคตเนี่ยมาใช้กันในรถรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ กลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มลูกค้าที่เคยไม่ชอบ Kicks เนี่ยก็จะไม่ชอบด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ผมบอกเนอะไม่ว่าจะเรื่องของเครื่องยนต์ทำงานบ่อยเกินไปตัว e-pedal ที่หน่วงเหลือเกินหรือในเรื่องของการขับขี่หลายอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งนิสสันเองเนี่ยก็เก็บข้อมูลตรงนี้ในการเปิดตัวไปประมาณสองปีที่ผ่านมาแล้วก็เอาไปทำการปรับปรุงแก้ไขซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่การแก้ไขแค่ในประเทศไทยหรอกมันเป็นการแก้ไขในตลาดโลกมาเลยซึ่งผู้ใช้งานทั่วโลกเขาก็ค่อนข้างจะบ่นกันเรื่องพวกนี้แหละนะครับในหลายเรื่องซึ่งโดยรวมสรุปนะสำหรับเจ้า Nissan Kicks ตัวใหม่เนี่ยนะครับตัดไอตัว AUTECH ซึ่งทำให้มันดูหล่อขึ้นออกไปก่อนถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเลยเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยบอกเลยนะว่ามีการขับเคลื่อนที่ smooth มากขึ้นอัตราเร่งที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้ ยืมออกไปจริงๆ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปลองอัตราเร่งให้ดูว่ามันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ และผมเชื่อว่าทำความเร็วสูงสุดได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ แม้วันนี้เราจะไม่ได้ลองอะไรกันแบบมากมายนะ แต่ตัวเลขแรงม้าแรงบิดที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ แรงม้าเพิ่มมา เจ็ด แรงบิดเพิ่มมา ยี่สิบ เนี่ย ส่งผลดีต่อการขับขี่แน่นอน ตัวช่วงล่างเนี่ยไม่ได้ปรับแต่เปลี่ยนยางนะครับ ซึ่งยางตัวเนี้ยดีดีมากเลย แล้วทางนิสสันบอกว่ายางแพงมากด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้น ตัวอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับที่ใส่มาให้มากกว่าเดิมอีกนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยน่าใช้งานแล้วล่ะนะครับเหลืออย่างเดียวครับรอราคานะครับถ้าราคาถูกลงไปชนกับคู่แข่งเต็มๆนะครับคู่แข่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม crossover ขนาดเล็กนะไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี นะครับ Toyota Corolla Cross Toyota ซี เอช อาร์ Haval Jolion ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่กันที่ประมาณแบบ แปดแสนปลายๆไปถึงล้านต้นๆนิสสันเองตัวเดิมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านต้นๆเหมือนกันมารอดูเห็นบอกว่าตัวใหม่เนี่ยราคาจะลงไปแบบน่าตื่นเต้นเลยนะครับซึ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะตัวห้องโดยสารความสะดวกสบายความกว้างขวางเนี่ยมีให้อยู่แล้วอันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าน่าใช้งานครับก็มารอดูกันว่าจะไปได้ขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้า Nissan Kicks เวอร์ชันใหม่คันนี้นะครับวันนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Nissan Kicks เราต้องฟันไทยแลนด์นะเดี๋ยวรอยืมรถคันนี้ได้อีกทีนึงเราเอาไปทำอะไรละเอียดละเอียดกันอีกรอบนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับขอลองขับยาวๆว่าจริงๆแล้ว e-POWER เนี่ยมันดีไม่ดีขนาดไหนยังไงเมื่อเอามาใช้งานจริงๆกับเวอร์ชันที่ปรับปรุงมาแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามไปทิ้งไว้เบื้องล่างได้นะเดี๋ยวเราจะมานั่งไล่ตอบกันนะครับส่วนถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้ถามมานะครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับก็ยังไงฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับรวมถึง TikTok Channel ของเรานะเดี๋ยวมีอะไรให้น่าสนใจเพียบวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ